กูเสียเขาไปประมาณอุ้ยอีเขาเชิญเขาเชิญมาเขาเชิญมาเขาเชิญมา เฮ้ย จะโดน
เริ่ม
เริ่มเลย
แบงค์แบงค์แบงค์เข้ามาแบงค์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 เข้ามาแบงค์แบงค์เข้ามา
แต่ไม่
ไอ้เหี้ยทันปะวะ
เออไม่ทันคน
โอ้โหเยอะ พี่แซมมาช็อตพี่แซมมาช็อต นี่ไงแตกไปที่พี่แซม
หน้า อุ้ยอีเลส
อุ้ยอุ้ยกลาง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  อุ้ยไอ้เหี้ยมายาวมายาวยาว พี่แซนโอ้โหพี่แซน44เหี้ย
อย่า stream snipe นะ
ครับ
You will not kill my
คิวไว้อะไร มาระเบิดไปไหนเนี่ย โอ้โหเซโรโซ
เขาถามใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
เซโรโซ
อ๋อก็บอกใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะเหรอ
เออใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
กูคิดว่าขยะด่ากูขยะ
นี่ไงเป็นไง
เล่นบ้านเลย
โอ้ย
เก็บดิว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 ก่อนเก็บดิวก่อนเก็บดิวก่อนเอออย่าตายแชมป์เลยเพื่อนลุยเลยแชมป์อย่าตายแชมป์
เหี้ย เตะแม่งเลย
โอ้โหทำไมนักมันรู้ดีอย่างไรสัตว์
อุ้ยเหี้ยพี่แซนโอ้โหพี่แซน
อุ้ยเกือบตายนะเพื่อน
อุ้ยผมวิ่งตามไปเหี้ย
เจ็บได้เจ็บ
แล้วเจดีเบิร์กเก็บไปที
อุ้ยโอ้ไอ้เหี้ยโอ้โห
อ่า เจ็บได้เจ็บ โอ้โห
ช็อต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  ไอ้เหี้ยโอ้โห พี่กู
ไม่นานหรอก
โอ้โห อุ้ย พี่แซนเข้าช็อตแล้ว
One enemy remaining.
โอ้ยเลมันใช้สไนอ่ะ อุ้ย โอ้ยมันไปแล้วบอส ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ห้ามสตรีมทนายนะ
โยนเกมโยนเกม
ครับ
เอาไปในกระดูกได้เหี้ย
อยู่พี่แซนอยู่ double door มาถ่ายแล้ว เลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว
อุ้ยเฮ้ยเหี้ย เลตกใจหมด
ขอโทษครับ
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
เลสตกใจหมด
ขอโทษครับ กูมูดูแต่ stream เขาไอ้เหี้ย เหี้ยพี่แซนอยู่ข้างหน้ากูไอ้สัส เรียบร้อย
กูจะตายไหมเนี่ย โอ้ยเละ โอ้โห
แต่ได้ โดนไฟจะรู้ตั้ง
มีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลย
อยู่ฝั่งไหนอ่ะ
อยู่ฝั่งไหนไม่รู้แต่ผมอยู่ในใจพี่เสมอ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่างชอบ
เกินไป
ยังชอบ เศษโลโซ นี่ยอด้วยยอด้วย กูจะอันติใส่ พี่แซนสักหน่อย นี่แบบ
โอ๊ย
เหี้ยเหี้ยกู
เข้าเข้าเข้าเอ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 มีน้อย
เลสรู้ได้ยังไงเลส สตรีมไหนเหรอ
เปล่าว่าผมเฝ้าตรงนั้นอยู่กับเพื่อนอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวผมจะปกป้องพี่เอง
ป้องอะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่คุณอยู่ฝั่งผมไม่ใช่เหรอคุณเนบี้อ่ะ
<laughs>
ไม่ผมถึงผมจะอยู่ฝั่งนี้แต่ใจผมอยู่ฝั่งนั้น
เฮ้ย
โอ้เอ้ยได้เหรอ
ได้พี่ได้
ไอเวนไอเวนไอเวน
ก็อย่ายิงเราดิ
เฮ้ย
ได้พี่ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เลน่าไหนบอกว่าไม่ยิงไง
เกิน
ผมตกใจผมตกใจ
เลน่าไหนบอกว่าไม่ยิงไง
ผมตกใจผมตกใจ
มีด
นี่เหรอพี่โอเคครับโอเคครับ
มาตรงเนี้ย
ตรงไหนครับ
มาตรงบีอะ
ตรงไหนพี่
บีอะหน้าร้าน
บี
บีอะ
พี่อย่าเหลี่ยมนะ
พี่จะเหลี่ยมปะเนี่ยพี่จะเหลี่ยมปะเนี่ย
อย่าเหลี่ยมนะ
ทีละคนนะทีละคนทีละคน
โอเคครับ
ใครตายก็คนต่อไปมา
โอเคครับพี่
โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวซีมาทำวอมาทำวอมาทำวอ
อย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะ
ครับ
ใครจะปืนแล้วกูการบอลอะไรนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะ โอ้โหแฟดดี
โอ้ย เดี๋ยวมึน
โอ้โห
มาคนแรกคนแรก
มาแล้ว
คนแรกใคร
นี่แชมป์
คนแรกไปเลยเร็วคนแรกไปเลย
กูมาดิกูมีดไม่เก่ง
นี่ไงมีคนมาแล้ว มีคนมาแล้วมีคนมาแล้วเนี่ย
คนแรกลงไปเลยคนแรกลงไปเลย
หมาไม่มาเห่าเหี้ยโอ้
โอ้ปิง
โอ้ย
โอ้ เดี๋ยวทีละคนทีละคนทีละคนเดี๋ยว
ไม่ใช่ลงไปตรงกลางอย่างนี้ตรงกลางมาตรงนี้อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันอย่างนั้นเอ้า
เอามาตรงกลาง
โอ้โห เดี๋ยวกัน
อย่าดู
เดี๋ยวทีละคนทีละคนทีละคน
โอ้มีชุบด้วย
กูปิงว่ะเนี่ยกูอ่ะ ที่กูปิงว่ะ
จูขับนี่
เดี๋ยวทำไมไม่ทีละคนนะ
ก็บอกว่าทีละคนไง
เย
โอ้
เยอันติมาตาอันติอะไรนะ
คนแม่นเลย
เหี้ย
ไปย้ายได้ปะย้ายไม่ได้
สวยมันมีตัว
ซีก็ได้เดี๋ยวผมเข้า
แชมป์เก็บปืนเก็บมันทำเล่นเลยแชมป์
เออเออเร็ว เล่นสิ
สวยไปทำเลยไปทำเลยไปทำเลย
โอ้โหเหี้ย
ไปทำไปทำไปทำ
โอ้โห
30 seconds left.
โอ้ย
Standing.
และ
One enemy remaining.
โอ้ไม่ได้ยิงเลย โอ้ไม่ได้ยิงเลย ทำไมถึงคิดว่าเป็นน้องเซนอะ
จีจีครับ
มันกว่าเฉย
เราเป็นกว่าแล้วไอ้เหี้ย
กูได้ไฮไลท์หลายช็อตเลยนะ
เฮ้ย อ๋อไฮไลท์เกม
มึงยิงเขาเหรอ
เอนโซ
ไม่ไฮไลท์กูเขาอะ
เฮ้ย
ไม่ที่ผาย
อยู่ปะเนี่ย
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับพี่แซน
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ไป